ครับสวัสดีครับ พบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับครับวันนี้พามาดูทีมงานถอนมันครับ ทองคำสั่งลุยเพื่อน นี่ครับเพื่อนถนนนะ ป่าอ้อยดูน้ำยังเยอะเลยเพื่อนนะ นะนี่ถนนนะเนี่ย ที่ต้องเข็นมันออกเอารถหนักออกงี้นะเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะเอารถหนักออก ตอนนี้กำลังถอยอยู่ไหนเพื่อนเดี๋ยวลุงน้อยพาไปดูข้างในนะ เข้าไปนานเพื่อน ก็ได้เยอะกันแล้วนะ เป็นน้ำล้างนั่นเพื่อนใช้เครื่องติดจงฉีดล้างเพื่อนเนี่ย มันหัวดีด้วย นะมันหัวใหญ่ดีจังเลย รถถอยก็ถอยกันมาเรื่อยๆนะเพื่อน เดี๋ยวดูน้ำในป่าอ้อยเพื่อนเนี่ย น้ำมันเยอะเลย
แล้วให้เรากองของมันนานเยอะ อ่ะแล้วไปไหนไปบ้านมานะกินข้าวยังอ่ะ
กินแล้ว
ลงตามเป้าแต่นะด้วยนะ
<laughs> เห็นไหมเพื่อนเห็นน้ำล้างเลย
เออ ที่ต่อเนี่ย รู้แม่ว่ามึงก็ต้องมองเขา
เดี๋ยวไปดูรถถอยกันอีกคันนะเพื่อนไปรถตุ๊กถอย เพื่อนดูนะ ใช้น้ำฉีดล้างเลยอย่างนั้นไม่เอี่ยมนะเพื่อนขนาดเอาน้ำล้างยังเปื้อนดินอยู่เลยนะ ใช้น้ำล้าง ล้างแล้วขึ้น ขุดหน้านี้ลำบากเพื่อน แล้วน้ำมาเยอะด้วยน้ำแม่น้ำขึ้นใหญ่นะตอนเนี้ย ครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะเพื่อน ดูตอนรถเข้าไปเข็นกัน แล้วเนี่ยนะ ก็คงใส่อีกไม่เยอะเท่าไหร่เพื่อนเฉลี่ยกันไปเพราะรถมีหลายคันนะยังเหลือนู่นสองคันนี่คันเพื่อนนี่ก็คงจะเอาขนของใส่ของเอาคนขึ้นไปอะไรไปเนาะ เฉลี่ยกันไปเพราะทางข้างหน้ามีน้ำทางข้างหน้าจะเละนะ มีน้ำพอจะลำบากตรงนี้ก็ลื่นนะเพื่อนนะแต่คิดว่าไม่ไม่สุดนะ สุดรถเองนี่ก็มีเนาะ แต่นู่นเนี่ยหน้ารถที่แตนเนี่ยที่ลุงน้อยเอารถเครื่องลุยมาเมื่อกี้นะ น้ำจะ เยอะเลย ก็ตกไปพวกยุบไปช่วงนู้นอาจจะอันตรายมากเลย ดินยังไงต้องน่วมแน่เพื่อนน้ำแช่นานแล้วน้ำเต็มป่าอ้อยนะเพื่อนเดี๋ยวเข้าไปดูในกันดีกว่า นี่นะช่วงทางนะเพื่อนนะ ทางยังเละเลยนะข้างในนะยิ่งหลายเที่ยวยิ่งเละเพื่อนนะ ยิ่งมากเที่ยวก็ยิ่งเละ เพื่อนนะเดี๋ยวพาไปดูทาง
นี่มาเดินทางอ่ะ
เพื่อนนะทางยังเละเลยนะ รถตุ๊กเข็นไม่ไหวนะเพื่อน เพราะว่ารถตุ๊กนี่ ดินข้างในเหนียวนะ ดูนะทางเละมากเลย เนี่ย เปลี่ยนรอยใหม่แล้วเพื่อน เพื่อนข้างนี่ก็ลงปลูกมะม่วงเลยนะไม่รู้มะม่วงพันธุ์อะไรนะเนี่ย ปลูกมะม่วง เพื่อนร่องนี้ยังไม่ได้เก็บเลยนะแต่ขุดแล้วตอนนี้เห็นหัวมันก็โลกก็เลยเลยเพื่อนนะ ก็มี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 เน่ามีเพื่อน นะนะ ยังไม่ได้เก็บ โอ้เพื่อนล็อกแรกยังไม่เสร็จเลยนะ ตรงนี้ขุดไปขุดไปสามล็อก เนี่ย อืมเพื่อนเก็บแล้วเก็บแต่ ยังไม่ได้เข็นนะเนี่ย โอ้เหนื่อยเยอะเพื่อน นี่นะดินนะเละมากเลย หลายเที่ยวนั้นเพื่อนล็อกแรกอะ มันหัวดีทั้งนั้นเลยนะ โหโลมากเลยเพื่อนเนี่ย นี่นะเพื่อนเหลือยังเหลือท้าย แล้วก็อีกสองล็อกนู่นนะ วันนี้น่าจะไม่เสร็จเนาะ เพื่อนคันนี้ก็เอาขึ้น อันนี้ก็จะเต็มเลยนะ คันนี้เขียนได้มากเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวมาดูช่วงออกนะเขาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูตอนออก โอ้เละมากเพื่อนเนี่ยดูนะ มันยังเหลืออีกหลายเที่ยวเลยนะอยู่ช่วงเนี้ยเนี่ย มันก็สองแถวคู่น้ำมันหัวดีเพื่อนเนี่ย นี่นะ อันนี้ก็เหลืออันนี้ก็สองแถว แล้วก็ริมริมอีกเพื่อนเนี่ย อันนี้เป็นยันมานะ อี เอฟ สี่เก้า สี่ ที ยันมาเขียนไว้งั้นนะ เพื่อนคันนี้ไปเฉยๆเลยนะ ไปนิ่มๆเลยยันมานี่นะ ยันมาไปนิ่มๆเลย เหมือนลูกปืนหรืออะไรจะดังนะเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กหรือน้ำ น้ำโดนดอกยางไปเลยนะเพื่อนนะ นี่นะเดี๋ยวดูคันนี้ออกคันนี้ใส่ช่วงนี้จะ ไม่ค่อยมีน้ำล้างร้อนเพื่อนเนี่ยนะ จะฝืด เนี่ย ตรงนี้จะฝืด เดี๋ยวดูตอนออก โอ้เพื่อนจะไปฟรีช่วงริมโน้น เห็นไหมนะ ตรงโน้นตรงนู้นจะไม่ค่อยมีน้ำเพื่อนจะฟรี จะฟรีหัวโน้นนะ ดีเพื่อน เจ้าของเขายังมีรถ มาช่วยถอยโอนเพื่อนตรงมุมคันอีก เสียงลูกปืนนั่นเพื่อนลุงน้อยว่าเสียงกุ๊ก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  เดี๋ยวมาดูคันนี้นะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูตอนออก ออกแล้วนะเพื่อนขยับตัวมานะ ปัดปัดเริ่มปัดเพื่อน เอาคนช่วยขึ้นหน้าสองคน ให้หนักหน้าเขาเพื่อนเพื่อน ล้างเหนียวเลยเพื่อนเนี่ย มีคนช่วยยืนสบายเพื่อน นี่นะเหลืออีกอ่ะ อีก หลายเที่ยวเหมือนกันเพื่อนนะ เพื่อนล็อกบนน่าจะอีกสองล็อก น่าจะอีกสองล็อกนะเห็นคันนามีคันนา กั้นอยู่ที่เขาไปคล้ายๆกับเป็นคนละชั้นเป็นคลื่นๆมานะ เมื่อล็อกนี้ก็มียังเก็บอยู่นั่นเพื่อนเนี่ย แยกแผนกกันคนเก็บ ก็อยู่นี่แล้วก็ คนฟัน หัวมันอยู่ที่รถนั่นเพื่อน คนถอยต้องหาก มันหัวสวยมากเพื่อนจะได้ เวลลงมานะรถถอยอะ เที่ยวนึงก็ไปน้ำกันนะพักเนี่ย มาแล้วรถถอยทีนั้นว่าเนี่ย หัวมันนะ นานี้เหลือสองแถวนะสองแถวเต็มๆเลยเนี่ยอ่าเนี่ย หัวดีจังเลยเนี่ย หัวใหญ่ใหญ่ ที่หน้าริมนู้นอีกนะ หน้าริมนู้นอีกก็ สองแถวนะเพื่อนสองแถวเต็มเนี่ยรวมๆกันนะ อันนี้ล็อกแรกล็อกแรกนะเพื่อนอันนี้ ล็อกแรก นี่ล็อกสองล็อกสองอยู่ฝั่งนี้ ล็อกสองยังไม่ได้เข็นเลยนะ แต่นู้นล่างไปอีกล็อกที่ขุดไปแล้วนะล็อกสามมีสามล็อกขุดไปแล้วอ่ะ เพื่อนเพื่อนหัวยังดีนะเนี่ยเสียดาย หัวดีจังเลย เมื่อรถนี้ก็ดีนะ ไม่ต้องกลัวติดดี แต่ไปเยอะไม่ได้ดินกำลังเหนียวเลยนะ คือมาแก้เพื่อนตกอีกวันแล้วนะ อากาศครึ้ม เมฆก็เยอะ นี่นะเพื่อน
แล้วค่ะ เฮ้ย
เอาเอาต่อนี่ เอาพอแล้วเอากองมาหมดหมด ออดแค่แค่นี้ก็เต็มแล้วออดอ่ะ รถน้อยใช่ไหม แต่แล้วอีกคันนึง เราสามตันนะ
เดี๋ยวนะออกแล้วนะออกไปแล้ว เต็มเต็มเลยนะ เมื่อคันนี้ก็ใส่คันที่สามแล้วนะ
กล้วยใครวะ กล้วยคุ้งแยะ ทำไมเอ้าเลิกกินได้ ไม่ต้องถาม
ถามหน่อยนะ บอกกล้วยไทยวัด
สองคันเกียร์ออกไปตั้งทางอยู่นอกนะเพื่อน เฉลี่ยแบ่งกันไป เพราะทางข้างหน้าเละ นี่นะ สามคันสามคันถ้าสามคันไม่หมดก็ต้องใส่ ต้องเอาขึ้นอีแตนหรือใส่รถตุกติกนั่นเพื่อน ต้องเฉลี่ยกันไปอ่ะ ก็ก็จะเอาให้เสร็จจะเสร็จป่ะไม่รู้นะเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะ นี่นั่นเพื่อน นี่ก็ได้แล้วเพื่อนเนี่ยสามตันนะ ลุงน้อยก็ว่าได้นะ นี่นั่นเพื่อน นี่ นี่คันเพื่อน นี่แตนหลบกันไงได้เนี่ย นี่นั่นเพื่อนแตน แล้วกะว่าออกจากนี่ เย็นๆหน่อยเพื่อน นี่นะแตน เพื่อนเนี่ยเละมากเลยนะทางเนี้ย นี่รอยยุบเลยนะเพื่อนเนี่ยน้ำยุบนะครับ ครับน้ำตอนแรกไหล นี่ไม่ไหลแล้วนะ น้ำก็ยุบกันไปเรื่อยๆ แต่ก็ถนนก็เป็นถนนเก่าถนนแก่นะข้างล่างที่ลุงน้อยเดินนี่เมื่อเป็นลูกลังนะข้างล่าง ลูกลัง ยังไงอย่าหมิ่นป่าอ้อยอย่างเดียวนะ ไปตรงกลางไว้อย่างเดียว ต้องเร่งให้สุดเพื่อนตรงนี้ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกไลค์คือกำลังใจของลุงน้อย ฝากกดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวมาดูตอนรถขึ้นถนนนะ มืดเลยเพื่อนวันนี้ เนาะมืดเลย ตัวนั้นมืดเลยตอนนี้ รถก็ทำทางก็เริ่มมาเยอะนั่นเพื่อน ไหลตามกันมานะรถอ่ะ นะเพื่อนอัดขึ้นมานะ อันที่สองแล้วเพื่อน สองแล้วคันสามแล้วนะเพื่อน แต่นั่นเพื่อน สามครั้งแล้วเพื่อนนะ ที่แต่งขั้นสี่นะเพื่อน มืดเลยเพื่อน ยังไม่เสร็จนะตรงนี้มาตามอีกเพื่อน